กระทรวงกลาโหมสหราชอาณาจักรเปิดเผยภาพเครื่องบินรบแบบไต้ฝุ่น เอฟ จี อาร์ สี่ ของกองทัพสหราชอาณาจักรทั้งหมด สี่ ลำ กำลังบินขึ้นจากสถานที่ที่ไม่เปิดเผย สนับสนุนด้วยเรือบรรทุกน้ำมัน Voyager อีก สอง ลำ เพื่อไปถล่มกลุ่มฮูตีในเยเมน โดยเครื่องบินรบไต้ฝุ่นใช้ระเบิดนำวิถีแม่นยำชื่อว่า เพฟเวซี โจมตีเป้าหมายหลายจุดของฮูตีที่สถานที่ทางทหารสองแห่งใกล้กับสนามบินกรุงซานา เมืองหลวงของเยเมน โดยสถานที่เหล่านี้เคยถูกใช้ในการปล่อยอาวุธไปโจมตีเรือสินค้านานาชาติในทะเลแดง ด้านสหรัฐส่งเครื่องบินขับไล่ไอพ่นหลายลำ ขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส Eisenhower ร่วมโจมตีฮูตีด้วย โดยเมื่อคืนนี้จนถึงเช้ามืดวันนี้ สหรัฐและสหราชอาณาจักรร่วมกันโจมตีทางอากาศเป้าหมายกลุ่มฮูตี แปด แห่งในกรุงซานาเมืองหลวงของเยเมน โดยกลุ่มฮูตีถูกสหรัฐถล่มเป็นครั้งที่ แปด ในรอบ สิบสอง วัน แต่เป็นครั้งที่สองที่เป็นปฏิบัติการร่วมสหรัฐและสหราชอาณาจักร ข่าวกรองของประเทศตะวันตกประเมินว่าการถล่มทางอากาศฮูตีที่ผ่านมา เจ็ด รอบ สามารถทำลายขีปนาวุธของฮูตีทำให้เสียหายไปได้ร้อยละ สามสิบ ของคลังขีปนาวุธฮูตีทั้งหมด และทำลายโดรนของฮูตีหลายลำด้วย อย่างไรก็ตามการถล่มทางอากาศดังกล่าวกลับล้มเหลวในการหยุดยั้งฮูตีโจมตีเรือในทะเลแดงกลุ่มฮูตีไม่ได้ลดการท้าทายลง ทั้งยังคงยิงขีปนาวุธใส่เรือสินค้าที่แล่นผ่านใกล้ชายฝั่งเยเมน และครั้งหนึ่งเกิดผิดพลาดยิงขีปนาวุธใส่เรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซียด้วย ส่วนกรุงซานาเกิดระเบิดหลายจุดเห็นเป็นแสงสีส้มสว่างวาบตามแนวเส้นขอบฟ้าเมืองหลวงเยเมน ได้ยินเสียงเครื่องบินดังกระหึ่มบนท้องฟ้าเหนือกรุงซานาด้านรัฐมนตรีกลาโหมสหราชอาณาจักรย้ำว่าการโจมตีฮูตีครั้งนี้เป็นการป้องกันตนเอง ก่อนที่ฮูตีจะลงมือโจมตีทะเลแดง เส้นทางเดินเรือสินค้าสำคัญ และลดขีดความสามารถของฮูตีในการคุกคามการค้าโลก สอดคล้องกับกลยุทธ์ของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐในการโจมตีเยเมน ทั้งการโจมตีทางอากาศและคว่ำบาตร มีเป้าหมายเพื่อระงับความขัดแย้งในตะวันออกกลาง หลังเรือบรรทุกสินค้าต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางผ่านทะเลแดง ซึ่งเป็นเส้นทางที่รวดเร็วที่สุดในการส่งสินค้าจากเอเชียไปยุโรป ส่วนกลุ่มฮูตีระบุว่าการโจมตีเรือในทะเลแดงเป็นการแสดงออกถึงการสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ หลังอิสราเอลโจมตีฉนวนกาซา เบื้องต้นพบชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้วกว่า สองหมื่นห้าพัน คน